สวีดัสสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights Idle นะครับ ก็ได้ทำการเปิด Open อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ประจำวันที่ หก กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ซึ่งใน part นี้นะครับ ผมมีตัวละคร สิบ ตัวเริ่มต้นที่ควรหาสำหรับสายฟรี บอกเลยเลยนะครับว่าถ้าได้ตัวละครเหล่านี้มาครับ จะทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นง่ายและผ่านด่านได้สบาย แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะถ้าเพื่อนชื่นชอบ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไปด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup ก็ต้องบอกอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับผมสำหรับเกม Seven Knights Idle เนี่ยครับเป็นเกมมือถือจอตั้ง เพื่อนๆสามารถเก็บเวลบอทได้สบายได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะว่าตัวละครเนี่ยเล่นค่อนข้างง่าย แต่สิ่งที่อาจจะกวนใจสำหรับสายฟรีหน่อยนะครับนั่นคือเหล่าโฆษณาที่ตัวเกมได้ทำการ add เข้ามานะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าคุณมีงบคุณจะต้องเติมในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ยคุณสามารถข้ามโฆษณาไปได้ ในส่วนของพวกโฆษณาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้สายฟรีของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรต่างๆ การรับของรางวัล สาม เท่า สี่ เท่า หรือว่าแม้กระทั่งการซื้อรอบในการลงเพิ่มครับเพียงแค่คุณดูโฆษณาคุณก็จะได้รับสิทธิ์ในการใช้ในจุดนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ารำคาญโฆษณาเนี่ยก็สามารถซื้อบัตรพาได้ในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า ซื้อผ่านร้าน OverTopup ถูกลงไปอีกนะครับอันนี้สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องเจอนะครับอย่างต่อมาครับตัวเกม Ragnarok ก็จะเป็นการอย่างต่อมาครับตัวเกม Seven Knights เนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าปล่อยตัวละครเนี่ยจัดทีมแล้วก็ไปตีมอนที่มาแต่ละ stage เราสามารถเปลี่ยน stage ได้ตามระดับขั้นนะครับยิ่งเราผ่านบอสตัวนั้นไปคุณก็สามารถเปลี่ยน stage ไปได้เรื่อยๆยิ่ง stage สูงขึ้นครับของรางวัลที่เราจะได้รับก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับผมต้องบอกไว้เลยว่าตัวละครที่ผมจะมาแนะนำสิบตัวเนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัวละครประเภทของสายแท้งกับสายตีไกลเพราะว่าก่อนที่ตัวละคร monster ฝั่งตรงข้ามจะมาถึงเราเนี่ยฝั่งสายตีไกลอ่ะจะได้เปรียบมากๆครับดีกว่าเราเอาแบบเป็นสายตีใกล้ไปบู๊กับศัตรูเนี่ยเราก็ต้องแลกเลือดโอกาสที่ตัวละครเราจะตายเมื่อเจอศัตรูที่สูงกว่าก็มีสูงเช่นเดียวกันถ้าจะให้ดีควรเอาตัวละครตีไกลเป็นหลักนะครับโอเคถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครกันดีกว่าเนาะเออเราตัวละครภายในเกม Seven Knights นะครับก็จะมีหลากหลายระดับกันมากๆเลยผมขอเริ่มที่ในระดับของ unique ละกันนะครับประเภทแรกที่เราจะมาแนะนำก่อนเลยก็คือประเภทแท้งที่จะเป็นตัวรับ damage ให้เราเป็นตัวยืนแท้งให้กับเพื่อนร่วมทีมตัวแรกที่แนะนำในช่วงต้นครับนั่นจะเป็นน็อกเพราะว่าน็อกเนี่ยครับเมื่อไม่ได้ต่อสู้นะครับจะได้รับ buff อมตะเป็นระยะเวลา แปด วินาที ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆครับ buff อมตะเนี่ยตัวนี้จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะสำหรับตัวแรกนะครับตัวต่อมาครับตัวที่สองนะครับที่จะแนะนำก็จะเป็น Sorcerer ตัวนี้จะเป็นการมอบ buff โล่ป้องกันเลเวลสี่แก่ตนเองเป็นระยะเวลา สิบวินาที ยิ่งเลเวลสูงครับความเสียหายที่ได้รับจะไม่เป็นผลทั้งหมด แปด ครั้ง ซึ่งมันอะไรที่ดีมากๆครับยืนหน้าได้รับ damage ที่ไม่ถึงตายนะครับบางทีก็เป็นอมตะบางทีก็แบบได้รับป้องกันเนี่ยเราแท้งเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ในระดับ unique นะถัดมาครับระดับ legend ระดับ legend นะครับตัวที่ค่อนข้างดีก็จะมีตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว ที่ดีมากๆ เพราะด้วย buff ที่เขาอะจากตัวเมื่อกี้ใช่ไหมระดับ Epic เนี่ยแปดวิ อันนี้ก็จะเป็นสิบวิ แล้วก็โล่ป้องกันจะเป็น ห้า นะครับเลเวลห้า แล้วก็สามารถได้รับ damage โดยที่ไม่เป็นผลนะสิบครั้ง ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆซึ่งตัวที่ผมแนะนำเนี่ยช่วงต้นน่ะดาวไม่ต้องสูงก็สามารถเล่นน้องเขาได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องมีดาวสูงอะไรเกินไปนะ อันนี้ก็สามารถเล่นได้ แต่ถ้าอยากได้แบบ ตัวที่เรารู้จักกันดีอะลูดี้ก็เก่งนะครับ แต่ข้อเสียคือลูดี้อะมันเป็นตัวที่ถ้าจะเก่งจริงๆอะดาวต้องเยอะครับ ยิ่งดาวเยอะมันจะ โอ พี มากๆ ถ้าใครมีโอกาสสุ่มได้ลูดี้ซ้ำๆเนี่ย แล้วคุณสามารถปั้นดาวได้ครับ จัดว่าเป็นตัวละครที่โกงที่สุดนะครับในบรรดาของสายแท้งนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหล่าแท้งนะครับผม อย่างที่เรามาแนะนำเนาะ อย่างต่อมาครับ สายที่ผมจะแนะนำเป็นพิเศษเลยก็คือสายโจมตีระยะไกล พวกดาบพวกอย่างอื่นผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ ในส่วนของสายโจมตีระยะไกลมันค่อนข้างจะโกง แต่ถ้าใครเป็นสายฟรีแล้วไม่รู้จะเอาตัวอะไรครับ ปั้นตัว อตาลันตาได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่แจกมาทุกคนแล้วเพื่อนๆสามารถปั้นน้องเขามาเล่นได้นะครับ เพราะสร้างความเสียหายอยู่ที่ตั้ง หกร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ buff อื่นๆนะครับแหมมี buff จองจำนี่ก็คือแบบเป็นสายซีซีอ่ะ ในช่วงต้นจัดว่าเป็นตัวที่ rank ไม่สูงอ่ะ แต่ตัวที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ ก็จะเป็นอตาลันตาอ่า ตัวนี้ตัวแรกเลยคือแนะนำเลย ถ้าใครไม่มีตัวอื่นนะ แต่ถ้าในกรณีที่เราอยากสุ่มแล้วนะครับ จะอยู่ในระดับ unique unique ที่ผมแนะนำนะครับผมหลักๆเลยก็คือเอสปาร์ตา ตัวนี้ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าเมื่อโจมตีเนี่ยเขาจะสามารถโจมตีประเภทป้องกันนะครับ หรือว่าเพิ่มความเสียหายของการตีศัตรูแท้งฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีนะครับ หรือว่าศัตรูตัวไหนที่เป็นประเภทของการป้องกันนั่นเอง จะตีได้ดีแล้วก็ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้นับ skill อื่นที่จะมี buff เพิ่มความเร็วเลเวลสี่นะครับ ซึ่งความเร็วเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ หรือว่าความเร็วในการโจมตี ก็จัดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งในระดับ unique ที่ผมบอกว่าดีนะ ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี ถัดมาครับ อ่า ข้างๆกันหน่อยนะครับ ก็คือ Ariel Ariel ก็เป็นสายโจมตีระยะไกลครับ ที่มีสถานะในการควบคุมนะครับ นั่นคือการมอบแข็งทื่อ การโจมตีทั่วไปและการโจมตีแบบ critical ของตนเองนะครับ คือตีธรรมดากับตีแล้วติดคีย์น่ะสามารถทำให้ฝ่ายติดสถานะแข็งทื่อได้นะครับ แล้วก็จะสามารถขจัดผลที่เป็นประโยชน์ทั้งหมดนะครับ ที่ถูกมอบแก่เป้าหมาย อะไรที่เป็น buff ดีๆอ่ะ ตัว Ariel เนี่ยสามารถลบ buff เหล่านั้นทิ้งไปได้ ทำให้ตัวเป้าหมายนะครับ ไม่มีสถานะไม่มี buff ที่จะช่วยเพิ่ม Attack เพิ่มความถึกนู่นนี่นั่น และแถมมีโอกาสโดนน้องอ่ะทำให้ติดแข็งด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้าง โอ พี มากๆเลยสำหรับ Ariel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองตัวที่อยู่ในระดับ unique ที่ผมบอกว่า เฮ้ย ใช้ได้เว้ย มันดีนะครับ ขยับไปหน่อยครับ ในระดับ Legend Legend จะมีตัวอวยของผมหนึ่งตัวนะครับผมนั่นคือคิริเอลนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมอวยมากๆ และผมอยากได้ที่สุดนะครับ ถ้าเปิดเกมมาแล้วจะลองพยายามส่งน้องให้ได้นะครับ เพื่อด้วยการสร้างความเสียหายอยู่ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตนเองแล้วนะครับ จะมีเพิ่มพลังโจมตีสุดท้ายอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ย เป็นระยะเวลา สิบ วินาที เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ cooldown สิบ วิด้วยนะครับ แล้วก็ buff และนอกจากนี้ครับยังมีการเพิ่ม buff ก็คือ skill ของเขาเนี่ยการโจมตี critical เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลย การสร้างความเสียหายการโจมตีปกติทั่วไปก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆตัวเนี้ยตีแรงนะครับตีแรงแล้วก็ damage สุดท้ายเพิ่มไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรคุ้มอ่ะ เป็นตัวละครที่คุ้มมากๆครับ ท่านเพื่อนสามารถได้มาก็จะดีมากๆเลย อันนี้ก็เป็นตัวอวยของผมนะ แล้วผมก็คิดว่าเป็นตัวที่เหมาะกับเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อไปที่อยากจะแนะนำครับ ก็จะเป็นเบนนะครับ เบนเนี่ยมันเป็นเมื่อไม่ได้ต่อสู้ครับ จะสามารถคืนชีพโดยจำกัด เอช พี สูงสุดไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนเองนะครับ มอบความเสียหาย critical ห้าร้อย ของพลังโจมตีในระยะ สอง เมตร ไอตัวนี้จะเป็นสายประมาณว่าสละเลือดเพื่อทำ damage นั่นเอง ถ้าใครมี support ที่ heal อยู่แล้วนะครับ เอาตัวนี้มาทำ damage ได้เหมือนกันนะ สละเลือดแล้วก็จะโจมตีได้แรง เพราะมันสามารถเพิ่มความเสียหาย critical นะครับ ย้ำว่าเป็นความเสียหายของ critical จะค่อนข้างดีมากๆครับในการโจมตีสายเป้าหมาย แต่ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่นะ ตัวต่อมาที่น่าสนใจนะครับผมนั่นก็คือตัวละครออก้า ออก้าในบรรดา skill ที่น่าสนใจผมชอบสถานะ debuff ของเขานะครับ คือสถานะเลือดไหลเป็นระยะเวลา สอง วิ ซึ่งเลือดไหลนะครับความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุกๆ หนึ่ง วิ พลังโจมตีเขาเท่าไหร่ครับ เอามาคำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขานะครับ เป้าหมายที่ติดสถานะนี้ก็จะเสียเลือดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด สอง วิก็คือเสียไปทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นสายสถานะเลือดไหลที่ดีมากๆครับ แล้วก็ในส่วนของ skill เขาเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้จะไม่ได้ the best เท่ากับ คิริเอล นะครับ แต่ก็ออก้าก็จัดว่าเป็นตัวที่ทำ damage ในส่วนของสถานะได้ค่อนข้างดีมากๆเลย และตัวสุดท้ายครับที่อยากจะแนะนำในประเภทของสายตีไกลนั่นคือตัวละครเม็กนะครับ ตัวนี้ที่ผมน่าสนใจก็คือเป็นเป็นสถานะ debuff ก็คือหมดสติเป็นระยะเวลา หนึ่งจุดห้า หมดสติในที่นี้ครับก็คือจะไม่สามารถโจมตีได้ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และไม่สามารถใช้ skill ได้ อารมณ์ประมาณว่าใบ skill เขาไปได้แหละนะฮะ สร้างความเสียหายติดสถานะโหบอกเลยว่าจังหวะที่คุณเสียไป หนึ่งจุดห้า วิเนี่ย คุณอาจจะโดน skill ของตัวละครอื่นโจมตีถึงตายได้เลยนะครับ แล้วก็ skill ของเขาเนี่ย นอกจากการหมดสติแล้วนะครับ ยังมีในส่วนของการเพิ่มความเร็วโจมตี ที่จะมอบ debuff จองจำเป็นระยะเวลา หนึ่งจุดสาม ทั้งสอง skill ค่อนข้างที่จะปั่นป่วนนะครับ จองจำจะไม่เคลื่อนไหวได้ จะไม่สามารถเคลื่อนไหว แต่ถ้าหมดสติคือไม่สามารถทำอะไรได้เลย ยืนเฉยๆให้เขาตีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล่าตัวละครเริ่มต้นที่ผมแนะนำครับ ส่วนใหญ่ผมจะเอาแค่สองสายที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆคือแท้งกับธนู หรือว่าสายโจมตีไกล มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าสามารถหาได้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สิบ ตัวละครเริ่มต้นในเกม Seven Knights Idle นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะในวันนี้ ก็จากกันไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนใครอยากได้คอนเทนต์แนวไหนก็สามารถ request ในช่องมาได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ